ครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้ผมจะมา เข้าในเกมของ Summoner War นะครับผม อ่า ตอนนี้พอดีมันมีกิจกรรมตรงนี้กิจกรรมเปิดคัมภีร์หนึ่งร้อยใบนะครับผม ตอนนี้ผมทำครบมาแล้วหนึ่งร้อยใบ ก็เนี่ยเนี่ยตัวในกิจกรรมเนี่ยเนี่ย summon monster ครบหนึ่งร้อยครั้ง เอ่อ summon monster หนึ่งร้อยครั้งแจกคัมภีร์หนึ่งร้อยอันนี้ผมครบร้อยแล้วครับ รับของเรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วก็ เดี๋ยวจะไปเปิดกัน เดี๋ยวผมไปรับของในกิจกรรมก่อน ผมมีไอ้ ปึ๊บ มีหินมโนอยู่ จะได้เปิดพร้อมกันไปเลย ผมมีตัวไอ้ เขาเรียกว่าอะไรตัวคัมภีร์ คัมภีร์ในตำนานนะที่ที่มันเปิดสุ่มสุ่มสี่ดาวกับห้าดาวอีกหนึ่งอัน นะ เดี๋ยวจะเปิดพร้อมกันเลยครับ รับก่อนรับก่อน อ่า ออกก่อนปึ๊บ เฟส refresh โอเค นะเดี๋ยวไปดูคัมภีร์กันว่าของผมมีกี่อันนะครับผมก็ ไปดูกันว่า อันนี้คัมภีร์ผม มีคัมภีร์ส้มอยู่ร้อยสามใบนะครับ แล้วก็คัมภีร์ในตำนานหนึ่งใบ แล้วก็หินมโนอีกมัน summon ได้อีกหนึ่งครั้งมันมีห้า อ่าได้ได้หนึ่งตัวครับผมเขามีหกสิบสองก้อนก็ได้หนึ่งตัว เดี๋ยวนี้ผมเคลียร์ อ่าเคลียร์ อะไรเคลียร์ตัว คลัง monster แล้วตอนนี้ครบหมดแล้วผมจะเหลือไว้เนี่ยมีมีแค่อ่าตัวโอดินไว้ตัวเดียวนะครับผม อ่าเห็นไหมมีตัวโอดินไว้ตัวเดียว จะได้รู้กันว่าหนึ่งในหนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสี่หนึ่งร้อยห้าหนึ่งร้อยห้า summon หนึ่งร้อยห้าครั้งเนี่ยจะมีห้าดาวกี่ตัวครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่า เอาเลย มา เอาแล้วนะ ลุ้นลุ้นกันลุ้นห้าดาวกันนะจ๊ะ ยาวๆกันไปเลย โบ๊ะเอาละนะหนึ่งสองสาม ฟืดฟืด โอ้โห เปิดมาก็ได้สี่ดาวเลยครับ <laughs> แต่สี่ดาวปลอม <laughs> บอกเลย โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว อ่า ตัวที่สอง เออ มา ขอผ่าซะหน่อยดีนะ เฮ้ย มาสักทีเนี่ย เพนกวินนะ มีแต่ตัวซ้ำๆทั้งนั้นเลยเนี่ย มันต้องมีสักหนึ่งนะว่า โอ้โหสี่ดาว สี่ดาว สี่ดาวเทียม โอ้โห เกลือจริงๆ บอกเลย อ่า ไหลมามา ฮาร์ก เออ ฮาร์ก เดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้กิน ตัวนี้เอาไว้กิน โอ้โห ขอสักหนึ่งผ่าผมก็ดีใจแล้ว นะ ผ่านไปตอนนี้กี่ตัวแล้วเนี่ย สิบใบสิบใบแรกผ่านไปเอาสิบใบต่อไปครับสิบใบต่อไปยาวบริษัทยาวเลยจ้ะ มัมมี่โอ้โห โอ้โห สิบใบต่อมา โอ้โห ไม่มีวิแววครับผม โอ้โห สิบใบที่สองก็ไม่ผ่านครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมีแต่สี่ดาวปลอมอะต่อไป มาลุ้นกันครับ อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันช้าๆมีผ่าไหมเออเออลุ้นกันครับตัวนี้ ห้าดาวห้าดาวโชว์ เออ อ่ะ ไม่ไหว มาเอาต่อชีวิตยังต้องสู้ต่อไปครับผม อ่า โอ้โห <laughs> สามอีกอ่ะเอาไปเอาไปกินแล้วกัน ในสิบใบต่อมาครับสิบใบรอบที่สาม ห้าดาวสักหน่อยนะ ไหนๆก็ รัวๆคัมภีร์มาขนาดนี้แล้ว โอ้โห สามสิบใบผ่านไปพระเจ้าพระเจ้า เจ้าจอด เอาไปยังต้องสู้อีก มามันต้องโดนครับโดนสักหนึ่งตัวแล้วว่า พาสิครับพา มนุษย์กิ้งก่า โอ้โหนักรบพูด เฮ้ยมันต้องโดนมันต้องโดนไอ้ห้าดาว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  ปาด เออ ลาพิสลม <laughs> โอ้ย อ่ะ ไปเราต้องสู้กันต่อครับ อ่า มันต้องมีห้าดาวมาครับห้าดาวห้าดาว ห้าดาวนี้ไม่ใช่ไก่ย่างนะครับผมมันจะเป็น ตัว monster <laughs> เอ้ยเอ้ยเอาเราว่าผ่าแล้วผ่าแล้วห้าดาวไม่ห้าดาวไม่ป๊าดหนึ่งตัว มา ชีวิตเราต้องสู้ครับผม สี่สิบใบแรกผ่านไปไม่มีห้าดาวเลยจ้ะ สี่ดาวมีบ้างครับสี่ดาวเทียมก็ยังมี <laughs> โอ้ยมามามา เรามาดูกันว่า เราจะได้มอนหรือหรือจะได้เกลือนะครับผม <laughs> อ่า จะเข้าสู่ถึง เข้าสู่ครึ่งทางแรกนะครับผม ครึ่งทางแรกผ่านไป จะได้ห้าดาวหรือไม่ โอ้โห ดู <laughs> ดูความใจร้ายของเกม <laughs> โอ้ย อะละละอ่ะห้าดาวสักหน่อย ห้าดาวให้หน่อย โอ้ <laughs> โอ้ย อ่ะ อย่างน้อยมันต้องมีหวังวะ ต้องโดนสักอันนึง สักอันนึงนะผ่าให้พี่หน่อย อันนี้ครับ ใบที่ห้าสิบครับผม ผ่านไปแล้วครึ่งทางครับ <laughs> อะไรของพี่เนี่ย เออ มา ครึ่งทางสุดท้ายครับผม ห้าสิบใบสุดท้าย นะ มันต้องมีสักหนึ่งที่เป็นของเรานะจ๊ะ ห้าดาว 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 ไปยังไม่ว่างเว้นนะครับผมคนนี้ ไปยังไม่หยุดหย่อนครับ เข้าสู่ใบที่หกสิบครับผม ใบที่หกสิบ ปิง เออ เอาแล้วครับ สี่สิบใบสุดท้าย มา ต่อเลย เอ้ย <laughs> ทำไมทำกันอย่างนี้ <laughs> ทำไมทำกันอย่างนี้ <laughs> โอ้ย จะเข้าสู่ อ่า ใบที่เจ็ดสิบแล้วครับ นี่แค่เปิดคัมภีร์นะครับผม อ่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใบ ต้องมีให้ผมสักตัวไหม คอมทูอัส ให้ผมสักตัวไหม <laughs> เออ เจ็ดสิบใบผ่านไปครับ สามสิบใบสุดท้าย มา มาลุ้นกัน สามสิบใบสุดท้าย จะมีห้าดาวให้ผมบ้างไหม เออ ห้าดาว ผ่ามาสักหน่อยก็ได้อะ ผ่าให้มาให้ลุ้นหน่อย ไม่ผ่าละ ผ่ามาสักหน่อย ผ่ามาสักหน่อย เปียงเปียง อ่ะ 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 กี่ดาว กี่ดาวพี่ เออ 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 ละ ความหวังเริ่มริบหรี่แล้วครับ ยี่สิบใบสุดท้าย มา เรามาพิสูจน์ <laughs> กันว่า ห้าดาวจะได้กันไหม นะ ขอสักตัวหน่อยนะ ห้าดาวจ้า เดี๋ยวสิบใบสุดท้ายเราจะค่อยๆเปิดค่อยๆสโลว์นะฮะ นะจ๊ะ พาสักหน่อยดิ อือหือ พามาพามา แล้วก็เข้าสู่ใบที่เก้าสิบนะครับ เป่ง <laughs> แต่ละตัว โอ้ อ่ะ สิบใบสุดท้าย จัดไป สิบ เก้า ผายพี่ไหมน้องผายพี่น้อง แปด เจ็ด หก ห้า ห้า สี่ อ่ะ ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันห้าดาวห้าดาวห้าดาว เจ็ดเครโอ้โหมีตัวให้อวดแล้ว <laughs> เออ โอ้ขอแคปหน้าจอไว้เลยโอ้พ่อคุณเอ๋ยพ่อคุณเอ๋ย ความฝันผมเป็นจริงแล้วครับตอนนี้หนึ่งร้อยใบ เหลือใบเก้าสิบห้าออกมาเป็นห้าดาวโอ้ เอาละ แหม่ รู้สึกเปรมปรียินดีปรีดา สองหนึ่ง ใบสุดท้ายของสกอร์ส้มครับอันนี้มาลุ้นกัน อ่า โอ้โห อ่าประสบความประสบความสำเร็จครับก็นะ อ่าเขาเรียกว่า ได้แล้วก็ห้าดาวหนึ่งตัวนะเออ <laughs> ไม่เสียเที่ยวไม่เสียแรงอ่ะขอเปิดหินมโนเขาหน่อย หินมโน ซัมมอนมาผ่าเขาหน่อยอะ เออแล้วก็อีกตัวหนึ่งอภีเนี่ยตำนานอันนี้ ได้สี่ดาวชัวร์ๆแล้วแต่ห้าดาวหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูหนึ่งสองสามเปิดกันเลยจ้ะ ตังพอเออตังไอตังพอตังพอเปิดปูเบี้ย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 ห้าดาวนะห้าดาวห้าดาว เออ โอเค ก็ยังดีหนึ่งตัวประสบความสำเร็จแล้ว สู้ต่อไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวโชว์หน่อยคิงหน่อยคิงหน่อย ตัวไหนห้าดาวที่ได้มาคิงก่อนคิงก่อนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่เท่ๆไปเลยอะไม่เคยมีห้าดาวเท่ๆอย่างนี้สักทีเลยนะมีเปิดได้อันนี้เป็นตัวที่สามในชีวิตผมบอกเลย เอาละพอละยิ้มกลิ่ม <laughs> บ๊ายบาย